สวัสดีค่ะ ท่านผู้รักสุขภาพทุกท่าน วันนี้อาหารเป็นยาจารุฟู้ดนำประโยชน์และสรรพคุณดีๆของมะรุมมาฝากค่ะ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับมะรุมกันก่อนค่ะ มะรุมจัดเป็นพืชผักพื้นบ้านของไทย มีประโยชน์อเนกประสงค์ ทั้งทางด้านอาหาร ยา และอุตสาหกรรมค่ะ เป็นไม้ยืนต้นที่โตเร็ว ทนแล้ง ปลูกง่ายในเขตร้อนค่ะ มะรุม เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเขตประเทศเอเชียค่ะ เช่น อินเดีย ศรีลังกา และยังมีในเขตเอเชียไมเนอร์ด้วยค่ะ และแอฟริกา เป็นไม้ปลูกง่าย เจริญได้ดีในดินทุกชนิดค่ะ ดูประโยชน์และสรรพคุณของมะรุมข้อที่หนึ่งค่ะ มะรุมบรรเทาอาการไอค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่สองของมะรุมนะคะ ช่วยลดไข้แก้หวัดค่ะ ตามมาด้วยประโยชน์และสรรพคุณของมะรุมข้อที่สามค่ะ บำรุงหัวใจค่ะ มะรุมอาหารเป็นยา ประโยชน์ข้อที่สี่ของมะรุมค่ะ ลดน้ำตาล เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ตามมาด้วยประโยชน์และสรรพคุณข้อที่ห้าของมะรุมค่ะ ลดไขมันและคอเลสเตอรอล มะรุมอาหารเป็นยา ประโยชน์และสรรพคุณข้อที่หกค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย ประโยชน์ข้อที่เจ็ดของมะรุมนะคะ รักษาโรคโลหิตจางค่ะ มะรุม อาหารเป็นอาหารเป็นยา ประโยชน์และสรรพคุณข้อสุดท้ายของมะรุมค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสค่ะ จบไปแล้วนะคะ แปด ประโยชน์ของมะรุม ถ้าชอบกดติดตามให้ช่องจารุฟู้ด จะได้นำสรรพคุณและประโยชน์ดีๆของสมุนไพรมานำเสนอในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ